ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ อย่าเพิ่งเบื่อที่จะเล่าเรื่องของผู้ชายคนนี้ เพราะว่าล่าสุดมีข่าวมาครับจำได้ไหมก่อนหน้านี้ มีข่าวว่าสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกกัมพูชา ปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชา เขาเสนอแนะแล้วก็ประกาศแบนสินค้าจากไทย ไม่ให้คนกัมพูชาซื้อใช้ข้าวของจากประเทศไทย แต่ล่าสุดมีรายงานครับว่าคนกัมพูชาก็ยังซื้อของไทยอยู่นะ ยังใช้ของไทยอยู่นะ แต่จะซื้อยากขึ้นแล้วก็จ่ายแพงขึ้น เป็นยังไงดูคลิปนี้ให้จบครับ มีข้อมูลจากแหล่งข่าว ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาเนี่ยแจ้งมาบอกว่า แม้รัฐบาลกัมพูชาจะแบนสินค้าไทย รัฐบาลอยากจะแบนก็แบนไปสิ แต่ว่าคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยครับ ยังคงใช้ข้าวของใช้สินค้าจากประเทศไทย เหมือนเดิมนะฮะ เพราะอะไรแล้วเขาซื้อทางไหนอ่ะก็ไหนประกาศแบนแล้วนี่ มีนายทุนไปซื้อสินค้าไทยที่ขายกันบริเวณชายแดนกัมพูชากับลาวครับ ตรงจุดนั้นแหละฮะ เพราะว่าอะไรครับ คือเขาไปซื้อต่อมาจากพ่อค้าแม่ค้าชาวลาว ไทยส่งไปขายที่ลาว พ่อค้าแม่ค้าลาวรับซื้อมาเสร็จแล้วก็เอามาขายต่อให้กับนายทุนกัมพูชา บริเวณฝั่งชายแดนกัมพูชาที่ติดกับประเทศลาว พอเขาซื้อมาเสร็จเขาก็เอามาขายต่อในประเทศครับ ดังนั้นถึงบอกไงว่าอาจจะซื้อขายยากขึ้นหน่อยนะ เพราะว่ามันจะต้องไปซื้อจากแถบนู้นน่ะ ฝั่งกัมพูชาที่ติดกับลาว ได้มาเสร็จปั๊บเอามาขายของที่ขายก็จะราคาสูงขึ้นกว่าปกติ แต่ว่าคนยังนิยมใช้ครับ เขาใช้อะไรบ้างอะยาสีฟัน สบู่ ยาสระผม ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องปรุงรส ชูรส ซอส และก็ของใช้ทุกอย่างที่ใช้ในครัวเรือนนะครับ เราใช้อะไรคนกัมพูชาส่วนใหญ่เขาก็ใช้คล้ายๆกัน ทีนี้หลายคนก็มีคำถาม รู้ไหมครับว่าทำไมคนกัมพูชาเขาชอบใช้สินค้าไทย ถึงอยากซื้อของจากประเทศไทย เพราะอะไร หาข้อมูลมาให้แล้วครับ หลักๆนะฮะ ก็จะแบ่งได้ประมาณสัก สามสี่ เรื่อง หนึ่ง คุณภาพและความน่าเชื่อถือ คนกัมพูชามองว่าสินค้าไทยมีคุณภาพ มีคุณภาพดีกว่าสินค้าที่มาจากจีน หรือเวียดนาม แม้ว่าราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยก็ตาม แต่คนกัมพูชาเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าจากไทย แล้วก็มองว่าคุ้มค่าที่จะจ่าย อายุการใช้งานก็ยาวนานกว่า ที่สำคัญครับ คนกัมพูชาเขาคุ้นเคยกับข้าวของสินค้าจากไทยเป็นอย่างดี บางคนเคยมาทำงานที่ไทย มาเยี่ยมญาติ มีการติดต่อค้าขายแนวชายแดน ก็เลยมีความคุ้นชิน และเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าจากประเทศไทย สองครับ ความใกล้ชิดกันทางภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม ประเทศไทยเรามีพรมแดนติดกันกับกัมพูชาใช่ไหมครับ การขนส่งสินค้าก็สะดวก ก่อนหน้านี้ต้นทุนเนี่ยก็ไม่ได้สูง รวมไปถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรมครับ ชีวิตความเป็นอยู่ การเสพสื่อของคนกัมพูชาคล้ายๆกันกับคนไทยฮะ ละครที่คนไทยชอบ กัมพูชาก็ชอบ ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยดาวพระศุกร์นี่ดังมากในตอนนั้นนะฮะ ก่อนที่จะมีเรื่องมีราวเกิดข่าวใหญ่โตเนี่ย แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากสื่อไทยเยอะมาก เลยคุ้นเคยกับสินค้าแบรนด์ไทยไปโดยปริยาย คนไทยใช้อะไรเขาก็ใช้คล้ายเราครับ สามฮะ กำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นพูดง่ายๆครับเศรษฐกิจในประเทศกัมพูชาก็เริ่มโตขึ้น กำลังซื้อคนกัมพูชาขยายตัวประชากรมีรายได้มากขึ้นมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นก็ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพ การเข้าถึงที่ง่ายครับซื้อง่ายขายคล่องก่อนหน้านี้สินค้าไทยในกัมพูชาในห้างก็มีตลาดก็มีร้านค้าทั่วไปก็มีก่อนที่จะมีการเสนอแนะแล้วก็ประกาศให้แบนสินค้า สามครับการแปรรูปแล้วก็บรรจุภัณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับศักยภาพทางเศรษฐกิจนะไทยมีความเชี่ยวชาญในการแปรรูปพวกอาหารแล้วก็มีแพคเกจจิ้งที่น่าสนใจนี่เลยเป็นจุดแข็งกัมพูชาเขาก็ชอบครับ อีกหนึ่งปัจจัยครับก็คือตอบโจทย์ความต้องการได้สินค้าอุปโภคบริโภคครับของกินของใช้ในครัวเรือนฮะอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์บำรุงผิวโดยเฉพาะอะไรที่ทำให้ผิวกระจ่างใสเนี่ยคนกัมพูชาเขาก็ชอบนิยมมากเลย สินค้าก่อสร้างแล้วก็วัสดุก่อสร้างต่างๆครับเนื่องจากว่าอสังหาริมทรัพย์ภาคการก่อสร้างเขากำลังขยายตัวเติบโตก็ต้องการวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ก่อสร้างจากไทยเหมือนกันสินค้าอื่นๆมีไหมก็มีครับ จิวเวลรี่อัญมณีเครื่องประดับน้ำมันสำเร็จรูปน้ำตาลทรายรถยนต์ส่วนประกอบรถมอเตอร์ไซค์และส่วนประกอบเป็นต้นโดยสรุปนะฮะทำไมคนกัมพูชาถึงชอบใช้ของจากไทยก็คือ คุณภาพน่าเชื่อถือความใกล้ชิดพรมแดนใกล้ชิดทางวัฒนธรรมกลยุทธ์การตลาดเลยทำให้สินค้าไทยครองใจคนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเป็นยังไงครับคิดเห็นยังไงฟังเหตุผลแล้วโอเคไหมและคิดว่าเรื่องนี้จะมีทางออกยังไงบ้างลองแชร์ลองบอกกันหน่อยดูจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ